ยิ้มพอใจ
ไปดูในที่ตักนะ ดูที่ตัก นี่นะครับ ที่ตัก โอ้โห โอ้โห ดูในที่ตัก นี่แหละวันเด็ก
วันเด็กไม่ต้องแย่งกับใคร
โป๊ะโป๊ะ เออ อารมณ์วันเด็ก
อ้าว รถเขาเข้าซอยปะ ไม่เข้าละ ลูฟี่ ชอบไหมครับ <laughs> โป๊ะโป๊ะ
อันนี้ไม่เห็นมัน เขาตักนานแล้วนั่นเอง
ครับ
ขับได้อยู่ใช่ไหม ประกันหมดปี